อ่าโอเคครับผมก็มาเจอที่เกมใหม่เกมของค่าย พี พี นะครับผมเกมแมวฟอนโซนะครับเกมนี้เลยเกมนี้เหมาะกับเจ้าเหมียว Perfect ทำไมรอเรือมันเยอะจังอะเนี่ยอยากทราบว่าทำไมมันเยอะจัง มามามาเกมใหม่นะครับเกมนี้นะดูอัตรากระจายก่อนเลยแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็น Y นะครับ Y ก็จะเป็นแมวฟอนโซนะแล้วก็ลองมาก็จะเป็นขวดนมนะครับแล้วก็มีกระดูกปลาแล้วก็อันนี้เป็นผ้าไหมม้วนนะฮะแล้วก็มีหนูของเล่นไข่ลานหนูไข่ลานแล้วก็ scatter ก็จะเป็นตีนของน้องเหมียว scatter นั่นเองครับปรากฏได้ทุก read respin ชะตาแห่งอนาคตรีแบบสุ่มก็คือมันจะรีแบบสุ่ม Y ใช่ปะกองซ้อนจนเต็มอ๋อต้องลุ้น Y ครับเกมนี้เน้น Y เหรอสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน นะครับแม็กวินโอกาสจะได้รับเป็นรางวัลเพิ่มเป็นสองเท่าสัญลักษณ์ scatter ปรากฏทุก read เพิ่มฟีเจอร์ซื้อ free spin จะทำจะปิดทำงานตัวคูณเดิมพันคูณสิบเล่นปกติโอเคดูคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เล่นครั้งแรกเริ่มที่สองร้อยเลยกันนะครับขอไหลก่อนเลยแล้วกันมาจัดไปครับผมเฮ้ยเอาคิดว่าจะเข้านะเกินไปต่อเนื่องครับผม อี วี ปั้นตอนนี้กำไรมาแล้วแต่ก็อยากจะลุยต่อพอดีเห็นเกมนี้พอดีก็แวะมาสักหน่อยแล้วกันนะครับเอาหน่อยมันต้องเอาหน่อยแล้วว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะมีแสงจ้าข้างหลังอ่ะมันจ้าซะเหลือเกินวายมาแปดร้อยแปดสิบเฮ้ยรีสปิสปินซ้ำเหรออะไรวะเนี่ยเย็ดดิเย็ดเลยอ่ะซ้ำอีก <laughs> โอเคเย็ดเออใช่ไปเฮ้ยเอาว่ะสามอีกอือหือรัวๆไปไม่รีบครับสบายสบายยาวไปแค่นั้นแหละเฮ้ยไม่เฉยเลยทำไมไม่เย็ดอ่ะเกินไปว่ะพวก โอ้โห คิดว่าจะลั่น เออ เมื่อวานประกาศผลแจกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็โพสต์ไว้ในเพจ Facebook แล้วนะครับ แล้วก็ประกาศตรงชุมชนแล้วนะครับ นี่ไงเข้า scatter เรียบร้อยดี ก็รอครบสิบคนนะครับ จัดให้ทีเดียว เพราะว่าผมต้องให้คน คนแจกอีกทีนะครับ ก็ ก็เลยแบบว่าต้องรอให้ครบทุกคนนะครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ สำหรับคนที่ไม่ได้ติดต่อเข้ามาก็ตัดสิทธิ์ไปครับ ก็เอาแจกเฉพาะคนที่ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับ ผมก็เกรงใจนะ เพราะว่า ต้องไปรอคนนั้นคนนี้อีก แต่คนที่ได้คือได้แน่นอนครับ ถ้าผมตอบว่าโอเคก็คือรออย่างเดียวครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอ่ะ กี่วัน สองสาม วัน แต่อาจจะเร็วกว่านั้นครับ เพราะฉะนั้นกดซับไว้ กดติดตามไว้ กดไลค์ไว้เลย เวลาตอบกลับจะได้แบบไม่พลาดนะครับ บางที บางทีก็มีพลาดไป สองสาม คนเลยนะ คนสองคนเลย แต่รางวัลน่ะที่แจกไป เพราะว่าไม่ได้กด กดติดตามไง เวลาผมตอบกลับคอมเมนต์อ่ะ มันจะ มันจะขึ้นเว้ย แต่ถ้าไม่กดติดตามอ่ะ มันจะไม่ขึ้น อ่ะ respin ซ้ำครับ ดูกันต่อเลย ดูเหมือนว่าเกมใหม่มันจะไม่ค่อยมีของสักเท่าไหร่นะครับเนี่ย ยังไม่มีอะไรลั่นเลยนะครับ แต่มันมีให้ซื้อแบบซูเปอร์กับธรรมดาเนี่ย ผมงงตรงเนี้ย เดี๋ยวต้องกลับไปซื้อแหละ แต่จะซื้อแบบน้อยๆหน่อย รีไป อ่า เฮ้ย อ๋อ มันจะหมุนนะ ถ้าตกเขียวก็คือได้ไปต่อ ถ้าแดงก็ไม่ ซ้ำดิ scatter อีกอันนึงอะ ได้หรือเปล่า ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไปต่อ นี่ไง ได้เยอะแยะ ไปต่อครับเขียว จะลงก็ลงเฮ้อ อย่าช้าเลยให้ไว ไปลุยกันต่อครับ อ่ะ แดงเรียบร้อย มาซื้อเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้ อ่ะ หมื่นหก จัดไป ธรรมดาครับ มาเลย เฮ้ย scatter ทำไมมาเยอะจัง เฮ้ย ห้าตัวว่ะ คูณร้อยใช่ป่ะ ยี่สิบหมุน โอเค โอเค จัดมาเลย อยากรู้เหมือนกันว่าคูณมันจะเพิ่มยังไงครับ ตอนนี้คูณข้างบนคูณหนึ่งเนี่ย อ่า วาย สามตัว เฮ้ย อันนี้ บึ้มเลย บึ้มดิครับ รออะไรล่ะ ทำไมคูณ คูณน้อยจังอ่ะ คูณแค่หนึ่งเองอ่ะ แล้วมันจะเพิ่มจากตรงไหนครับเนี่ย เอา ยังไง scatter มาเปล่า มาไหม ก็ไม่มานะ ทำไมมันเกลือจังอะเกมเนี้ย แมวฟอนโซ่ เฮ้ยสามตัวโอ้โหเซนเนอะขอร้อง ไม่ถึงกับเซนแต่ก็ mega ไปนะครับ คือคูณมันหนึ่งอะ ถ้าคูณมากกว่านี้คงลั่น เยอะแต่อันนี้มันคูณน้อยตามนั้นแหละ แต่ผมงงมากนะว่าตัวคูณมันจะเพิ่มจากตรงไหนครับเนี่ย เล่นครั้งแรกซะด้วยสิ ก็ไม่รู้เรื่องกระไรเลยนะฮะจังหวะนี้ ปูปูปลาปลาไปงั้นแหละ หมุนตั้งยี่สิบครั้งได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยมึงไหวเปล่าเนี่ย โอ้โหดูจากทรงละไม่น่าจะไหวครับ ไปลุยกันต่อเลย โถเอ้ย ไม่ลั่นให้เลยอ่ะ อุตส่าห์ได้ตั้งยี่สิบหมุนนะ มาเดี๋ยวซื้อเลยซูเปอร์ ต้องจัดแบบซูเปอร์หน่อย โอเคห้าหมื่นสี่เลยอะจัดไป ลุย เอ้าทำไมมาน้อยจังอะ ขนาดซูเปอร์นะเนี่ย คูณ คูณหนึ่ง เฮ้ย หนึ่งอีกแล้ว มันต่างกันตรงไหน เฮ้ย scatter มาครับ มันจะเพิ่มคูณให้ปะ โอ้ยนี่ไงเพิ่มทีละสิบคูณสองโอ้โห อ่าจัดไป จัดไปครับผม แบบนี้นี่เองเออแล้วก็เพิ่มอีกโอ้ยเอาเรื่องละจังหวะเนี้ย คูณสามไปครับ นี่ไง ก็ว่าอยู่ทำไมมันเกลือเกลือเกินอ่ะที่แท้มันแบบนี้นี่เอง จัดมาเลยจัดมาเลย เอาหน่อยเอาหน่อยแล้ว โอ้โหเอมาครับ ไฟออมมาคายดอกนี้บิ๊กวินไป ขอสักห้าแถวได้หรือเปล่าอ่ะ บึ้มไปครับ จัดมา เอาหน่อยแล้ว นี่ไง มาอีกมาอีกมาเลยมาเลย มาเซ่ อุ้ยไม่มาแล้วอ่ะ เออมันต้องแบบนี้พวก นี่ไงสามหมื่นเอ้ยไม่สามพันหก มาเหลือสิบสี่ครั้งครับ ชิวๆ แต่ซื้อไปห้าหมื่นสี่ มันต้องลั่นมากกว่านี้ดิสามตัวไป อีพิกไปดิครับรออะไรนะฮะจังหวะเนี้ย โอ้ยน่าจะอยู่ข้างหน้า เฮ้ยอันนี้ เอาใหม่ข้างล่างเมกาไปเลยสวยโอเคได้คืนละ ที่เหลือ ต้องเป็นของเราละโอ้โหจังหวะนี้แหละครับพวก ป้าบเข้าให้อีพิกไปอีกทีนึงอะ มาเลย โอ้โหมาเดมาเด นี่ไงบึมบั่มเลยครับมันต้องแบบนี้ครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย เที่ยงสิบหกนาทีครับ นี่ไง อีกหกครั้งครับ ตัวแพงลำดับที่สาม ผ้าไหมอ่ะ อยากได้ scatter เพิ่มอ่ะเพราะว่ามันจะให้อีกโหอันนี้ไม่มีวายตัวแพงครับ <laughs> ตัวแพงแต่ไม่มีวายแต่ก็ลั่นได้อยู่ เมกาเลยธรรมดาที่ไหนอ่ะ เออ บึมหรือเปล่า เฮ้ยได้อยู่ครับเรียบร้อยครับผมขึ้นที่หนึ่งแสนครับ เฮ้ยเพิ่มอีกไหม จัดมาเลยคูณสี่ โหเลยไปแล้วอันนี้ก็เลยไปอีก หมุนสุดท้ายครับทุกคน โอ้โหเรียบร้อยดีครับเกมใหม่แมวฟอนโซ เฮ้ยแต่ก็โอเคอยู่นะครับเนี่ย โอเคเลยอ่ะ เรียบร้อยดีครับผม อ่าประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่ให้มันหลุดครับ กำลังมาได้สวย ก็ เกมใหม่ครับมีเกม ไหนดีๆก็ แนะนำกันได้นะครับผม บอกต่อกันได้เดี๋ยวผมจะมาจัด ว่ามันจะแตกหรือเปล่าแค่นั้นแหละไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะสำหรับเกมนี้ผมก็พอเลยพอเพียงเท่านี้แหละครับ